ก็ จริงของตอนแรกหนูซ้อมแบบแอบเครียดนิดนึงเพราะว่าเป็นโชว์ที่มันเป็นโชว์เดี่ยว แล้วเหมือนเราต้องแบกทั้งโชว์ค่ะ
ค่อนข้างยากลำบากนิดนึงค่ะแบบว่าหนูไม่ค่อย ลองทำอะไรใหม่ๆขนาดนั้นแบบว่าหนูชอบไปตาม pattern เดิมมากกว่าแต่ว่าครั้งนี้หนูอยากที่จะลองเพิ่มอะไรใหม่ๆขึ้นมาดูนั่นก็คือการเต้นค่ะ
ดีค่ะ ก็โอเค ก็ พร้อมมากขึ้น ทุกครั้งที่ซ้อมละกัน
ก็ เครียดอยู่เหมือนกันค่ะเหมือนเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆเหมือนกันค่ะที่เราไม่เคยทำได้ลงมาดูเองลงลงมาทำเองก็ได้รู้ว่าแบบมันยากแค่ไหน
แต่ว่าช่วงแรกๆหนูรู้สึกว่าโชว์มันค่อนข้างไม่มีอะไรหรือว่ามันดูแบบเรียบๆหนูก็ หาวิธีแก้ปัญหาได้แหละเออเพิ่มเติมอะไรบางอย่างเข้าไป ก็รู้สึกว่าโชว์มีอะไรมากขึ้น
ระหว่างซ้อมก็มีอุปสรรคที่เวลาซ้อมชนกันค่ะบางคนเรียนบางคนอยู่มหาลัยอะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูวีเนี่ยมันต้องออกงานใช่ไหมคะหรือว่าบางครั้งห้องซ้อมมันชนกันทำให้เวลาซ้อมเราลดลงแต่ว่าประสิทธิภาพก็ลดลงแน่นอน
จริงๆตอนซ้อมอุปสรรคอย่างเดียวที่หนูมีเลยคือเรื่องเต้นค่ะแต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องใช้หัวสมองคิดมันค่อนข้างยากค่ะ ด้วยระยะเวลาที่จำกัดมันไม่สามารถที่จะแบบแก้ใหม่ได้อีกแล้วก็เลยรู้สึกว่าจะหาทางแก้ไขพิเศษไปแทนค่ะ
สิ่งที่เป็นอุปสรรคเลยก็คือหนูแบบว่าจริงๆแบบว่าเป็นคนคิดท่าไม่ค่อยเก่งใช่ก็แบบว่า เลยใช้เวลาแบบนานนิดนึงในการที่ต้องแบบคิดท่าหรือแบบ ทำออกมาใช่แล้วแบบยิ่งเรามีแดนเซอร์อีกเรานอกจากเราต้องคิดท่าให้ตัวเองเราต้องคิดท่าให้แดนเซอร์เผื่อไปด้วยมันก็เลยแบบเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่
ก็บอกว่า โชว์พวกหนูเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน คือแบบทุกคนตั้งใจทำมากจริงๆ
ของเราเลยค่ะโชว์ของเรามีความน่ารักเซ็กซี่แล้วก็ จะคว้าหัวใจของแฟนคลับมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
โชว์ที่จะถึงนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามว่าจะออกมาเป็นยังไง
จะเป็นยังไงก็ รอดูได้เลยจ้า